สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะ แบบฮาๆปั่นๆอะไรเงี้ย ก็คือทีมผมนะครับจะแต่งตัวเป็นบอทหรือชุดเริ่มต้นนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ยืนเอ๋อเลยนะ 3-0 แล้วก็ค่อยเอาจริงตาสุดท้ายนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงครับทุกคน ก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพร้อมแล้วก็มาดูกันเลย
จัดเซต skill ปิด อันนี้ทำอะไรพี่ ยืนเออ
ใช่แล้วน้องชายเราจะมายืนเอ๋อกัน
รวมกันรวมกัน ยืนเป็นร่างเดียวกันพี่ เฮ้ยคันไม่ได้ ติดแล้ว เอ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยสีโสด
1-0แล้วทุกคนมันย่อให้ผมด้วยอะ
ผมเผลอไปยิงมันเหี้ย รวมรวมกันไหมพี่รวมกันไหม เธอคนนั้น
ไอเบอร์4มันพูดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแบบเขาใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงแล้วมันฟังดูไม่ออกเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีตัวย่ออยู่มันก็แบบน่าจะมีตัวเล่นด้วยกับเราอยู่แหละมั้งเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงมันไม่ยิงเห็นปะ เฮ้ยตัวนี้นอนมาเสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูตัวเนี้ย ยิงเลยโป่งโป่งนี่เรียบร้อยเฮีย โดนกูโดนกู อ๋อ ยังจะย่อให้อีก อุ้ยอุ้ย มาดิมาดิมาดิ
เออ
มันยิงไม่โดนเว้ยมันยิงไม่โดนเว้ยเอ้า
เก็บสี่ดิเก็บสี่ดิ โอ
โหเรียบ้ร้อยเลย
ยโคตรโหด มาตาท้ายละ มาละมาละ
ไอตัวนี้มันนอนด้วยเฉยเลยอะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้ก็ไปคว่ำเขาอีก
มันไม่มาว่ะ
ไอตัวนี้ยังไง เฮ้ยแต่มันก็ไม่ยิงนะครับทุกคน ที่เขาไม่ยอมยิงนะ ล้มสองแล้วตีผมยิงไป ยิงไป เอ้า ยืนโง่ให้กูยิงอีก น้องแอบเลย
ยิงกูดิยิงกูดิ ยิงกูดิยิงกูยิงกู ยิงกู
มันคนดีเลยตอนนี้
ยิงดิยิงดิ ยิงกู ไอ้สัตว์มึงไม่ยิงนะ ยิงกูยิงกู ยิงกูดิยิงกู ยิงกู ไอ้สัตว์มึงยิงกูดิ ยิงกู ยิงกูเพื่อน ไอ้ เออไอ้สัตว์กว่าจะฆ่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ 3-0 เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ มาเปิดฉากกันดีกว่านะว่าผมจะพลิกเกมได้หรือเปล่าไป ตีนขึ้นนะอุ้ยตีนขึ้น3ตัวเลย นี่ไง
โอ้โห
เบอร์4จัดให้ไปแล้วล้ม1 ตัวแล้วมา2ตัวแล้วทุกคนดูดิ
บนว่ะ
ง่ายเกินอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตัวเดียว
ดู
เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เดียว
อยู่ไหนวะทุกคน
อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เรียบร้อย
อืม
สามศพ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 ไป ตื่นตื่นตื่นหน่อยตื่นกันหน่อย
ดีมาเลย
อุ้ย
ดู
โอ้โหเปิดเกมมาก็แบบล้มหนึ่งเลย น่าอุ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ยังไงอ่ะ โดนเจ็บเจ็บเจ็บ สวย
ดู
2ตัวว่ะ
อื
ชิว
ม
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเดี๋ยวปาระเบิดไป เปี้ยวโดนหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยล้ม2แล้วทีมผมเนี่ย เป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นน้องชาย อยู่ไหน นี่ไงโอ้เรียบร้อย ตื่นตื่น นอนทำไม สกอร์ 3-2 แล้วเว้ยทุกคน อีก2ตา คือผมจะไม่ทำอะไรนะผมจะให้ ลูกแคนผมแบกเอา อยู่ทางนี้กันหมดเลยสไนไปโอ้โหไม่โดนว่ะ ล้มหนึ่งแล้วตัวนี้เจ็บ ตัวนี้เจ็บ น้องชาย สวย ตัวเดียว ตัวเดียวอุ้ย อู้ลัดไม่ทัน เนี่ยตีเสมอแล้วทุกคนคือแบบมันก็ชิลเกิน ผมลืมบอกเลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยังเปิด test clan อยู่นะครับก็ใครสนใจสามารถ ทักมา test ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะทุกคน
มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมันอยู่ข้างล่างว่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างล่างจริงด้วยนี่ไงโดนหัวไป อุ้ยตัวเดียวเว้ย อุ้ยล้มได้ไงไอ้น้องผ่าระเบิดไปอุ้ยล้มอีกแล้วไอ้นี่ตึงแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตึงบอก ปุ๊บแดนมาอุ้ยล้มเรียบร้อย ชนะแล้วอย่างเงี้ยเป็นไงเรา โอเคครับทุกคนก็ mission วันนี้ก็สำเร็จนะทุกคน ต้องขอขอบคุณลูก clan ผมด้วยนะครับที่มาแบกผมในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจ เข้า clan ผมก็ทักมา test ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย